สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชค ทุกๆท่านนะครับคลิปนี้เป็นคลิป ฮานอยเด็ดจริงมาแล้วครับ วันนี้ ฮานอย เข้า ตัวเจาะตัวรูด ขณะที่ทำลงคลิปอยู่นี้ ฮานอย วี ไอ พี ยังไม่ได้ ยังไม่ยังไม่ออกนะครับ เพราะตอนนี้เวลา เท่าไหร่ล่ะ สิบเก้าจุดศูนย์แปด เท่านั้นนะฮะ รูด วิ่ง เข้าฮานอยพิเศษ ส่วนฮานอย ปกติ เข้าตัววิ่งนะฮะเข้าตัววิ่ง แล้วก็ ฮานอย วี ไอ พี ยังไม่ออก วันนี้ก็ มีท่านผู้ใจบุญก็คือคุณหมูหมูนะฮะได้ทำบุญ ซื้อที่ดิน ห้าสิบตารางวานะครับเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท <coughs> เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ ก็ขออนุโมทนา บุญ กับคุณหมูหมูด้วยนะฮะคราวที่แล้วก็ ซื้อน้ำถวาย หกสิบเจ็ดแพ็คหรือหกสิบเจ็ดโหลนะฮะ ท่านให้ผมมา สามพัน ผมก็ซื้อหมดไปเลย ท่านให้มา ห้าพัน นะฮะแต่ที่เหลือให้ผม งวดนี้ ท่านฟลุกไม่กลัวเหนื่อย กดไป <laughs> หลายแสน ก็ทำบุญมาทางผม หนึ่งหมื่น บาท ก็ รับไว้แล้วนะครับเข้าธนาคารออมสิน <coughs> วันนี้หวยออก ไม่รู้แล้วว่าอะไรแต่ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่าง ก็ ห้าเจ็ดตามเป้านะฮะตามเป้า นี่นะฮะห้าเจ็ด หนึ่งห้าห้าแปดห้าเจ็ด ส่วนเจ็ดเก้า <laughs> ไปมันออกเก้าเจ็ดบนนะฮะเก้าเจ็ดบน <coughs> เนี่ยเก้าเจ็ดไปออกบนซะ ผมก็อัดไปหลายตังค์เหมือนกัน <laughs> เก้าเจ็ด อัดล่างเข้าไป เอาหาย ส่วนบนนั้น ไม่น้อยหน้านะฮะเก้าเจ็ดตรงๆใครที่เอายี่สิบแปดชุด รับไปสองเด้งก็คือ ยี่สิบแปดก็มีเก้าเจ็ด ชุดยี่สิบเจ็ดชุดได้ไหมถึงยี่สิบแปดแล้วก็มา ยี่สิบเอ็ดชุดก็มีเก้าเจ็ดนะฮะก็มีเก้าเจ็ด ก็ รับไป <coughs> ส่วนในกลุ่ม ในกลุ่มนั้นนี่นะฮะ วิ่งเจ็ดและมีทั้งหมดแปดชุดที่ผมให้ในกลุ่มไป ขอบคุณครับอาจารย์ นี่คือในกลุ่มนะฮะ มีเจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดห้าสอง เจ็ดห้าสาม เจ็ดห้าสี่ เจ็ดห้าหก เจ็ดห้าแปด เจ็ดห้าเก้าและเจ็ดห้าศูนย์ รับ เจ็ดห้าเก้าไป คนละเล็กคนละน้อยนะครับแล้วก็ วิ่งบน ผมให้วิ่งเจ็ดนะครับไม่กลัวเหนื่อยเจ็ด <coughs> บางคนก็ทันบางคนก็ไม่ทัน ส่วนหนึ่งสี่นั้น เป็นชุดหลอกนะครับเป็นชุดหลอกเพราะว่า หวยของผม มีคนเอาไป ลงที่ YouTube ช่องอื่นหลายช่องนะครับ ประมาณ เมื่อ สองเดือนที่แล้วผมจับได้ผมก็เลย ลงหลอกๆไป ส่วนในกลุ่มนั้นจะรู้ว่า หวย เลขวิ่งของผมจะ ให้วันไหน ก็คือ ใกล้ๆหวยออกนะฮะ ส่วนมากจะเป็นวันสุดท้าย <coughs> วันนี้ในกลุ่ม ได้กันเยอะ ได้กันหลายท่าน แต่บางท่าน ผมก็ไม่รู้ ทั้งหมดในกลุ่มมีแปดสิบกว่าท่านแต่มีคนแสดงความคิดเห็น หรือว่าเป็นเพื่อนแท้ มีไม่กี่คนนะครับมีไม่กี่คนนอกนั้น ท่านจะมีอาจจะ เอาเข้ามาเอาเลขไปหาผลประโยชน์หรือยังไง ผมก็ไม่ทราบนะฮะเพราะว่า เลขเข้าก็เฉย วิ่งเข้าก็เฉย ไอเราคิดแทบตายไม่ได้หลับไม่ได้ <laughs> บางทีไม่ได้หลับได้นอน <laughs> ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกัน ก็รับกันไปนะฮะรับกันไป นี่นะฮะ เหลือเจ็ดสองตัวเหลือห้าตัวเดียวมาห้าเจ็ด เจ็ดห้าเลย ครับ นี่นะฮะที่คิดไว้ไอ้ข้างๆมันเลขดับ <coughs> ก็ ถ้าพรุ่งนี้ คืนนี้ทำเสร็จก็จะลงเป็นบางช่วงนะครับจะลงเป็นบางช่วงติดตามไว้นะฮะติดตามไว้ เลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่าง ข้างบนข้างเอ้ข้างล่างผมให้เจ็ดกับสี่หวยออกเจ็ดห้า เอ้ยห้าเจ็ดก็เข้าชุดนี้ <coughs> กดติดตามไว้นะครับกดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยหวยผมไม่ใช่ขี้เล เข้าทุกงวด ฮานอยก็เข้าทุกวัน <coughs> นี่คือฮานอยวันพรุ่งนี้นะฮะฮานอยวันพรุ่งนี้ ย้อนให้ดู วันนี้ที่ให้ก่อนนะฮะย้อนให้ดูก่อน ให้วิ่ง พิเศษเฉพาะกิจวิ่งห้ากับสามนะฮะวิ่งห้ากับสาม ก็ เฉพาะกิจเข้าเข้าห้านะฮะส่วน พิเศษพิเศษเข้าสามบนสามล่างเลยแล้วก็ออกสามสองตรงๆนะฮะสามสองตัวนี้ตรงๆไม่ต้องกลับ ส่วนข้างบนนั้น รู้สึกว่าจะเป็นสามหก <coughs> มาวีมามาปกติก็เข้าเจ็ดนะครับเข้าเจ็ด รู้สึกว่าจะเป็นหลักร้อยมั้ง <coughs> ครับเจ็ดห้าห้าหลักร้อยห้าก็มาด้วยนะฮะห้าก็มาด้วย <coughs> ส่วนใน นั่นยังไม่รู้นะฮะเพราะว่า ไม่ได้คอย เดี๋ยวหาดูก่อน ฮานอย <coughs> อ๋อ ออกมาแล้วฮะสี่เก้า <laughs> เข้าอีกแล้ว เออสี่เก้าออกมาสี่เก้านะครับ สำหรับฮานอยวันพรุ่งนี้พิเศษเฉพาะกิจวิ่งหนึ่งกับศูนย์นะครับก็มีหนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดปกติและ วี ไอ พี วิ่งสองกับเก้านะครับสองกับเก้าก็มีสอง หนึ่ง สอง สาม สอง เจ็ด สอง ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ เก้า เจ็ดและเก้า ศูนย์นะครับและเก้า ศูนย์ <coughs> ก็ตามนี้นะฮะหวย ครับเอหวยฮานอยก็เข้าทุกวันเข้าทุกวันตัวเจาะตัววิ่งเข้าเข้าตลอดนะครับเข้าตลอด ทีนี้ก็ เอา <laughs> ไฟมันติดดับติดติด เออ ครับใครอยากจะเข้ากลุ่มก็ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ เจ็ดนะครับ รับรองว่า <laughs> ไม่ขาดทุนแน่นอนนะฮะที่ท่านเสียค่าสมาชิกนี่เข้ากลุ่มนี้ อย่างงวดนี้ ห้าเจ็ดเก้า ก็รับกันไปเต็มๆก็รับกันไปเต็มๆนะครับใครแทงทันก็ทันไม่ บางบางท่านก็อาจจะระแวง แต่สายไม่กลัวเหนื่อยนั้น รับเละนะครับรับเละ <coughs> พรุ่งนี้ หวยไทย อาจจะเป็นเลขดับนะฮะดับแต้มดับอะไรอย่างนี้ก็ ดับสี่สิบห้าชุดห้าสิบชุดอะไรพวกนี้ก็จะลงที่ช่อง รัฐ ธงชัยมหาลาภ อีกช่องหนึ่งนะฮะส่วนแล้วก็จะมาลงช่องนี้ด้วย ถ้าทันนะฮะจะลงช่องนี้ด้วยเพราะว่าช่องนี้ต้องลงฮานอย ส่วนใครจะช่วยค่าเน็ต หรือค่าสมุดปากกานั้น ก็เชิญได้นะครับเชิญได้ <coughs> ก็บัญชีธนาคาร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สอง สอง ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด นะฮะ เป็นบัญชีธนาคารบุญ ใครช่วยมา ผมทำบุญหมดนะครับ ผมก็อยากจะรู้ว่า ผมให้ท่านได้ แล้วท่าน จะกล้าทำบุญกับผมไหม ก็แค่นี้นะครับคลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิง หวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้ ผมทำไปตามสูตร แต่สูตรของผม เข้า เกือบทุกงวดนะครับจะว่าทุกงวดแบบราคาคุยแบบคนอื่น ผมไม่ทำนะครับ ทำย้อนหลังเข้าแต่เดินหน้าไม่เข้าผมเห็นมาเยอะฮะไม่อยากจะพูดว่าใครเป็นใคร เสร็จทุกงานในคำว่าเข้าทุกงวดล้านเปอร์เซ็นต์ตายเกลี้ยงไม่เหลือ ครับคลิปนี้ขอบคุณครับที่ติดตามมารับชมอย่าลืมนะครับ <coughs> เข้าไลน์ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ เจ็ดนะครับไม่ขาดทุนแน่นอนสวัสดีครับ